โอ้ มาทำอะไรกันครับเนี่ย สามเสือ
วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ครับ
สามเสือยังยังต๊อก
ครับ
มาทำอะไรครับวันนี้โอ้นั่ง นั่งอะไรกันอยู่ในวัดสามคน
ฮะ วันนี้มาถ่าย เอ็ม วี ครับ
ไอ เอ็ม วี
ครับ
ของพี่จัน
ของพี่ของพี่จอนนี่ครับ
นี่ อาจจะนี่นะครับ
แม่นครับใคร
เพลงเพลงอะไรครับ
เพลงลืนข้ามฟ้าครับ
อ๋อ แล้วนี่ทีมงานเบื้องหลัง
แม่นครับ
โอ้ยมานั่งกันเป็น นั่นแหละครับเท่เลยสามคนเนาะ อุ้ยใครน่ะข้างหลังเนี่ย
มีมีวุธกาฬสินธุ์ครับ แล้วก็โต้งโต้งขาล็อก
ลูกกระสิน ใครคนนั่นน่ะ
สวัสดีครับ
โต้งคาล็อกโอ้พระเอกประจำช่อง เอ็ม บี สอง
อ่า มีแต่นักร้องบ่พอบาทครับ
มีแต่นักร้อง บเต็มบาท
<laughs>
แผนกอาหารเครื่องดื่มครับ
ใช่ครับผม
แผนกนะครับ
อาหารเครื่องดื่ม
ผู้อยู่เบื้องหลัง
หยุด
ความสำเร็จ
ว่ามาเดี๋ยวไปคุยกับพุทธเขาหน่อย เราต้องมานั่งนี่ อ๋อเป็นไงวุฒิครับ
ดีครับ
ขออนุญาต โอ้
ครับผม
เป็นไงวุฒิกาฬสินธุ์ครับ
วันนี้มาเป็นแผนก อาหารเครื่องดื่มครับ
อ๋อบริการอาหารเครื่องดื่มแล้วเนาะ
ครับ
ของทีมงาน
มายกรถยกครับ
ยกนี่ใช่ไหมครับ โอ้รถเนี่ยให้ดูบรรยากาศหน่อยครับ ทีมงานกองถ่ายนู่นครับ เรา
แผนกอ่ายกครับแผนกยกนะ
ถ่ายทีมงาน
เสิร์ฟ
แผนกเสิร์ฟ
น้ำ
เราไม่ได้เข้าไป
น้ำนะครับ
ข้าว
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวนะครับ
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวกางร่ม
ช่วย พี่ชายจอนนี่นะครับ
มากี่วันแล้วครับวุฒิกาฬสินธุ์
ก็ อ่า มาตอน
เมื่อคืนเมื่อวาน
เมื่อวานตอนประมาณเที่ยงครับ มาถึง วันนี้
ไหนบอกมีเพลงใหม่มาป่ะครับ
เพลงใหม่
ครับ
เพลงอ่า ยังไม่ได้อัดเลยนะครับ
ยังไม่อัดนะครับ
ร้อง
มี
ร้องร้องสด
sample ให้สักท่อนได้ไหมครับ ได้บอกเพลงใหม่
ผู้บ่าวบ้านๆครับ
บอกบ้านเหรอโชว์ได้ไหมครับ
มีมีสองเพลง
โชว์ได้ไหมสักท่อนได้ไหมสักประโยคนึง
ได้ครับ
ครับ ครับ
อ้ายผู้ อ้ายผู้บ่าวบ้านๆ เดี๋ยว เดี๋ยว มันตื่นเต้นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นออกช่องเลยครับ
เอาท่อนท่อนอะไรดี
ทำฮุกเลยก็ได้
ท่อนฮุกเนาะ
ฮุกเลยก็ได้แบบฮุกสักหน่อยไม่ต้องเต็มเพลงก็ได้ครับ
มาท่อนฮุกเลย
นะ
อ้ายผู้บ่าวบ้านๆ อยู่ไร่อยู่นาถึงหน้าดำหน้าแล มีมอเตอร์ไซค์ เฮ้ย <laughs> ลืมนึก
ไม่ผิดครับไม่
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
แต่แต่เพลงนี้เพลงนี้ปล่อยเลยใช่ไหมไม่ไม่คืออัด เล่นกีตาร์
ยังยังไม่ได้อัดครับเล่น
เล่นกีตาร์เฉยใช่ไหมโพสช่องวุฒิใช่ไหมครับ
เล่นสด เล่นสดครับ
โอ้นี่แหละครับวุฒิกาฬสินธุ์แต่ว่า
เดี๋ยวเย็นนี้เราต้อง กลับไปถึงทุ่งนานี่เราต้องรวบตัวเข้าห้องเลยนะฮะ
ห้องอัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับห้องอัด
ห้องอัดเหรอครับ แต่ใครอ่ะถ้าใครอยากฟังฝากได้ไหมไปฟังดูที่ช่องวุฒิใช่ไหมครับเพลงนี้
เอา เอา
ครับผม
มีนะ
ครับ
เอาเข้าไปอัดในห้องสอง
ครับ
แล้วก็เพลง อ้ายใหญ่ญ้อนคำเข้าแม่ครับ
เออเพลงนี้ก็เคยเห็นโพสต์อยู่ครับ เพลงนี้ก็ ไปติดตามได้ที่ช่องวุฒิเนาะหรือว่าจะโชว์ได้สักท่อนได้ไหม
ครับผม ครับ
เพลงนี้อ่าโชว์ครับเพลงนี้
อ้ายใหญ่ญ้อนคำเข้าแม่ บ่ได้ใหญ่ญ้อนคำเว้าของเจ้าดอกนา เจ้าสิด่า เจ้าสิร้ายอ้ายก็บ่หัวซา อ้ายสิเอา คำสอนของพ่อแม่ว่า อ้ายสิเอาน้ำตา ของอ้ายเป็นแรงย่างสู้ต่อ อ้ายมันบ่รวยบ่หล่อ ส่ำเขา ดอกนา
โอ้โหเพลงพอครับ
ประมาณนี้ครับ
พอครับพอพอพอ
พอครับพอครับ เป็นไงโต้งขาล็อก
เสียง
ใส่
เสียงพี่วุฒินี่มีเสน่ห์นะครับ
มีเสน่ห์ครับ
ครับ
ใช่
เสียง
พี่โต้งเพลงอะไรเนาะ
โต้งเขาแต่งสองเพลงแต่ว่า
เอาเอา เอาสักท่อน
รอ วุฒิทำกีตาร์ให้อยู่นะ
สักท่อนหน่อยครับผม
อืม
เอาโชว์อาโชว์ให้วุฒิฟังหน่อย
อืม
ร้องด้วย
จังหวะนี้แบบโชว์ให้วุฒิฟังหน่อยวุฒินั่งอยู่นี่เดี๋ยวเขาจะเป็นโปรดิวเซอร์ให้
เดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์ให้
อ้อ
เออเขาทำกีตาร์ให้เลย
สด
ทำคอร์ดให้มีแต่ทำนองแต่ ลองโชว์หน่อย
อืมครับ
วุฒิฟัง เพลงไหนที่คิดว่า
ขออนุญาตเรียกเสียงก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้วักเลย
เอาท่อนฮุกเลยนะพี่
อืม
Hardcore
ก็ได้ พอ ฮุกได้แล้ว
แค่เธอยิ้มมา หัวใจก็เต้นรัว กลัวฉันกลัวเหลือเกิน มองแค่มองทุกทีที่เดิน เธอสวยเหลือเกินฉันกลัว หัวใจละลายประมาณนี้พี่
ได้ไหมวุฒิ ทำคอร์ดได้ไหม
ขอบคุณครับ
ชื่อเพลงอะไร
เพลง
ชื่อเพลงฝันพี่
ฝัน
ฝัน
เหมือนแบบฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
ฝันละลาย
เออ
ครับผม
ฝันสลาย
ฝัน
<laughs>
<laughs>
เหมือน เคยอยู่สูง
อืม
อืม
แล้วยังโต๊ะครับมีเพลงประกอบไหมครับ
มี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 ครับ
อืม
อืม
จัดไปหนึ่งซิงเกิล
นี่เหมือนกันเหรอ
ท่อนหนึ่งครับ
ให้ผมสักท่อนได้ไหม
สักท่อนครับที่ที่
ท่อนหนึ่ง
อาจารย์ร้องให้ฟังอยู่ครับ
ไหนๆก็มาคอนเทนต์ร้องเพลงหมดแล้ววันนี้มาเรื่องราวร้องเพลง
โอ้ยฮ้องบ่เป็น
ท่อนไหนบอกโชว์หน่อยสักท่อน
ท่อนหนึ่งครับ
ที่แต่งไว้ แต่งเองบอก
นักร้อง
เออไปร้องให้ผมฟังอยู่ช่วงนั้น
นักร้องร้อยล้านวิวแห่งค่ายกบแต้สตูดิโอ
ใช่ ครับ สักท่อนนะ จะไปจุด
แต่งยังบ่แล้วอยู่เลย
เออได้ได้เอาไม่เสร็จแหละเอา
ท่อนหนึ่งแต่บอกบอกข้อนั้น บอกให้บอกข้อนะ
อ้ายคิดฮอดเจ้าอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าเจ้าอยู่ไส ยามเห็นผู้ใด หัวใจอ้ายก็ห่วงหา คิดฮอดเด้ล่ะสาวโรงงานเจ้าอยู่ หม้องใด จากบ้านของเราไปไกล ฮอดมื้อใดอ้ายสิได้พ้อหานาง
โอ้เดี๋ยวครับครับครับ
ไพเราะ
โอ้ครับ
เพราะพริ้ง
จะให้คะแนนนะ เอ็ม เอ เอเบอร์หนึ่งสองเบอร์สามอ่ะใช่
ชื่อชื่อเพลงอะไรนะมายัง
ยังกลับมารายการเพลงครับวันนี้
คือเพลง
มะข้อ
ยามท้อคิดฮอดบ่ค้อเจ้า
โอ
โอ้
้
ปลาคอที่เอามากิน
ชื่อเพลง
แม่น
แก้มเหล้าแก้แห้งอะนะปลาคอโอ้ยเจ๋งว่ะชื่อเพลงก็แบบ
นะ
<laughs> ชื่อเพลง ชื่อเพลงก็กินขาดเพราะว่ามันทำให้คนอยากฟังเนาะ
ครับ
ชื่อแบบแปลกๆเออ เออว่ะ
เอาแปลกๆคนเอาใหม่บ้านเฮานี่ละ
บักข้อคิดฮอดเจ้า
เออ
แม่น
อุ้ย ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ครับ
อ่ะโอเค โอเคครับ นี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เนาะ
ครับผม
โชว์บอลลูเพลงแล้ว
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ครับฝากช่องไว้วุฒิ
ช่องวุฒิกาฬสินธุ์ด้วยครับผม
วุฒิวุฒิการศิลป์นะเอาไมค์มาใกล้ๆวุฒิวุฒิเสียงเบา
ครับ
ฝากช่องครับ
ฝากช่องวุฒิกาฬสินธุ์ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง
วุฒิการศิลป์ใช่ไหมครับ
พี่โอเร่นะครับครับผม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับผม
ครับ
โชคดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ